ปรับแก้เนื้อหาในร่างกฎหมายนิรโทษกรรมดูเหมือนจะลุกลามไปในวงกว้างนะครับ ทั้งฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล และฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลก็เริ่มที่จะไม่แน่ใจเจตนาของการนิรโทษกรรมครั้งนี้ คุณวราวิช ฉิมมณีจะเทียบให้เห็นความแตกต่างกันทั้งก่อนและหลังการแก้ไข คุณวราวิชครับหัวใจสำคัญที่ถูกปรับแก้คืออะไรครับ
คุณก่อเขตครับถ้าทำความเข้าใจง่ายๆนะครับจากเดิมร่างกฎหมายของคุณวรชัยเหมะสสพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปช.จะให้นิรโทษกรรมเฉพาะผู้ชุมนุมนะครับแต่ปรากฏว่าคณะกรรมาธิการไปปรับแก้ให้นิรโทษกรรมทุกฝ่ายก็เลยกลายเป็นที่มาที่เรียกกันว่านิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งหรือว่าสุดซอยนี่นะครับจริงๆแล้วร่างกฎหมายฉบับนี้มีแค่7มาตราเท่านั้นนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือมาตรา3คุณผู้ชมลองดูข้อความเดิมในมาตรา3ของร่างของคุณวรชัยเหมะนะครับระบุว่าให้บรรดาการกระทำใดๆของบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมืองหรือว่าการแสดงออกทางการเมืองหรือบุคคลซึ่งไม่ได้เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมืองแต่ว่ากระทำการนั้นมีมูลเหตุเกี่ยวข้องหรือว่าเกี่ยวเนื่องกับความขัดแย้งทางการเมืองโดยการกล่าวด้วยวาจาหรือโฆษณาด้วยวิธีการใดเพื่อเรียกร้องให้มีการต่อต้านรัฐการป้องกันตนการต่อสู้ขัดขืนการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือการชุมนุมการประท้วงหรือการแสดงออกด้วยวิธีการใดๆอันอาจจะเป็นการกระทบต่อชีวิตร่างกายอนามัยทรัพย์สินหรือว่าสิทธิอย่างอื่นของบุคคลใดบุคคลอื่นซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สืบเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมืองตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน ปี 2549 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม ปี 2554 ไม่เป็นความผิดต่อไปและให้ผู้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิงนะครับการกระทำในวรรคหนึ่งไม่รวมถึงการกระทำใดๆของบรรดาผู้ซึ่งมีอำนาจในการตัดสินใจหรือสั่งการให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองในห้วงระยะเวลาดังกล่าว ไฮไลท์นั้นอยู่ที่วรรคท้ายของมาตรา 3 นะครับที่บอกว่าการนิรโทษกรรมจะไม่รวมผู้มีอำนาจสั่งการนี่คือมาตรา 3 ที่ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ 1 ไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าในชั้นของกรรมาธิการเสียงข้างมากในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยก็ไปเห็นชอบมาตรา 3 ใหม่ตามที่คุณประยุทธ์สิริพานิชสสพรรคเพื่อไทยและก็เป็นรองประธานกรรมาธิการเสนอไว้ข้อความใหม่ระบุว่าอย่างนี้ครับ ให้บรรดาการกระทำทั้งหลายทั้งสิ้นของบุคคลหรือประชาชนที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองหรือว่าความขัดแย้งทางการเมืองหรือถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำความผิดโดยคณะบุคคลหรือองค์กรที่จะตั้งขึ้นภายหลังการรัฐประหารวันที่ 19 กันยายน ปี 2549 รวมทั้งองค์กรหรือว่าหน่วยงานที่ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวสืบเนื่องต่อมาที่เกิดขึ้นระหว่างปี 2547 ถึงวันที่ 8 สิงหาคม 2556 ไม่ว่าผู้กระทำจะได้กระทำในฐานะตัวการผู้สนับสนุนผู้ใช้ให้กระทำหรือว่าผู้ที่ถูกใช้หากว่าการกระทำนั้นผิดต่อกฎหมายก็ให้กระทำพ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิงนะครับและการกระทำตามวรรคหนึ่งก็ไม่รวมถึงการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ครับ ชัดเจนนะครับว่ามาตรา 3 ใหม่นั้นจะนิรโทษกรรมทุกสีทุกฝ่ายทั้งมวลชนฝ่ายรัฐผู้สั่งการสลายการชุมนุมในปี 2553 ซึ่งอาจจะหมายรวมถึงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำนปช.แกนนำพันธมิตรหรือว่าแม้แต่อดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเพราะว่าในร่างกฎหมายระบุชัดเจนนะครับว่าคดีความที่เกิดขึ้นจากองค์กรที่ก่อตั้งจากการรัฐประหารเมื่อปี 2549 ให้ถือว่าพ้นความผิดคดีหนึ่งที่ชัดเจนก็คือการถูกตัดสินจำคุก 2 ปีในคดีซื้อขายที่ดินรัชดาก็จะพ้นโทษทันทีนะครับเพราะว่าต้นเรื่องนั้นมาจากคตส.ที่คณะรัฐประหารตั้งขึ้นส่วนเรื่องคืนเงินหรือไม่ในคดียึดทรัพย์ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับคุณผู้ชมคุณก่อเขตก็จะเห็นว่าร่างมาตรา 3 ใหม่นั้นทำให้ตัวละครทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นเพราะว่านิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งโดยสอดไส้มากับร่างกฎหมายที่ตอนแรกก็ทำให้เข้าใจว่าจะนิรโทษกรรมเฉพาะผู้ชุมนุมนะครับถ้าอย่างนั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจเลยครับที่มีปฏิกิริยาจากกลุ่มต่างๆกำลังขยายวงกว้างอยู่ในขณะนี้ครับคุณก่อเขตครับ
ขอบคุณครับคุณวราวิทย์ครับ